วิทยาลัยการอาชีพปะเหลียน สถาบันที่มุ่งจัดการศึกษา การฝึกอบรม และพัฒนาวิชาชีพที่หลากหลาย ร่วมกับชุมชน เพื่อผลิตกำลังคนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา ด้วยวิสัยทัศน์เช่นนี้ จึงทำให้หลักสูตรการเรียนการสอนในสาขาวิชาต่างๆ ที่วิทยาลัยเปิดสอนนั้น มีความหลากหลาย และตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานอย่างแท้จริง ทั้งในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น 75 ชั่วโมง 45 ชั่วโมง 108 อาชีพ นอกเหนือจากนั้นแล้ว ทางวิทยาลัยยังมีโครงการดีๆ เพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ไม่ว่าจะเป็น โครงการระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ โครงการปลูกป่าชายเลน โครงการพัฒนาวัด มัสยิด และวิทยาลัย โครงการเปิดโอกาสให้ชุมชนและประชาชนทั่วไปเข้าใช้บริการห้องสมุด และโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center ไม่เพียงแค่นั้น เพราะที่สถาบันแห่งนี้ยังมีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์แก่ผู้เรียน รวมไปถึงการจัดการเรียนรู้หลายรูปแบบ จึงทำให้วิทยาลัยได้รับรางวัลอันน่าภาคภูมิใจมากมายหลายรางวัล โดยเฉพาะรางวัลในโครงการสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ อาทิเช่น เครื่องปอกเยื่อบุถั่วลิสง อุปกรณ์ป้องกันฝุ่นของสว่านเจาะคอนกรีต ไข่เค็มชีวจิต อุปกรณ์เข้าเล่ม และรถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะที่นี่เป็นสถาบันที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานอาชีวศึกษา ให้ความสำคัญกับบริการด้านวิชาการและวิชาชีพแก่ชุมชน โดยยึดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน จึงทำให้ที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งวิทยาลัยการอาชีพที่มีคุณภาพ สมดังปรัชญาที่ว่า ทักษะล้ำ กิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ